ทางน้ำท่วม เอาส่งมาเลยจ้ะส่งเลยยังมีเวลาอยู่ เอ่อเคยเริ่มทุ่ม ก็เริ่มแต่เวลานั้นบางคนก็ยังมาไม่ถึงใช่ไหมบางคน บางทีเริ่มก่อนปรากฏกำลังพูดอยู่คนเดินเข้ามานี่ให้ตามเวลาครับ เดี๋ยวคอยก่อน เราคุยกันต่อไปดิ เมื่อ เออวันนี้ดรปัญญาไม่มา มาเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน เออเดี๋ยวฝันเช็คเขาดิ เดี๋ยวยังเจ็บบางทีพ่อจะไม่ครบหรอก ก็เช็ครถให้ฝันหน่อย เออเออ ไม่ไม่รู้กี่หุ้น เดี๋ยวก่อนนะเอามาเลย
มาครับ
เออไอ้ฝันมันเข้าหุ้นหมื่น
ครับอ่าเจอขวัญหน่อยละ
นั่นเลย
แล้วก็คุณสุทธิชาติก็ หมื่นหนึ่งค่าเครื่องเสียงติดรถ
อ๋อ
ผมบอกไปสองรายก็ ปรากฏว่าซื้อซะสองเครื่องเลย
เออ
คุณสุทธิชาติเครื่องหนึ่งแล้วก็วิชัยเครื่อง
เออดีดีเพื่อเสีย
ครับ
ต้องต้องกันต้องมีอะไร
ครับ
มันเสียก็ทันหันทำไงเออเขาครบถ้วนแล้วถูกต้อง
ครับ
ต้องมีเครื่องอะไร
คือ นึกไม่ถึงว่าบารมีหลวงพ่อนี่บอกคุณไปพับมาสองเลยงี้
เออมิน่าวันนี้ออกสองศูนย์ ใช่ไหมออก
บอกก็ตั้งวันเสาร์ก็ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนออกงั้นหรือเปล่า ออกเลยแล้วนี่เดาๆนะ ข้างหลังข้างหลัง
เมื่อวานนี้ขวัญนี่ ให้ไปแล้วสามพัน สองพันสามพันหกสามพันหกสามพันแปดที่จริง เขามาส่งสามพันแปด วันนี้มาอีกหมื่นหนึ่งอยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้ตั้งเท่าไหร่
ไม่ใช่ ไม่ใช่สามพันแปดลดไปสองร้อยค่าธรรมเนียม นี่สามพันหก ใช่ไหม เดี๋ยวก่อน อ่าส่งมาเรื่อยๆได้โยมเลยสิบนาที ความจริงเสียงทรงตัวในวันนี้ก็ถือทรงตัว แรงก็เหมือนกัน ที่ตอนมาคิดว่าแย่ มันเปาะแปะมา ในเช้ามืดหมอใหญ่มาสองหมอ เรากลับไปวัดต้องทำอะไรบ้าง กับร่างกาย เออถ้าไม่ทำตามนี้ไม่ไหว ยังเรานึกว่าควรทำอะไรดีถ้ามาบอก หมอใหญ่กับสมเด็จพระย่า สองสองหมอ จะมีการยืนยัน ยืนยันนั่งยันนอนยันเดินยัน ว่ากี่วันจะมีการยังไง แล้วก็หนึ่งเดือนจะมีการเป็นยังไง มิถุนาถึงกรกฎาคม แต่ท่านไม่เคยผิดนะ อะไรเนี่ย เสื้อใครถวายสร้อยทองคำ ตามันลาย แหมถ้าเผลอหยิบก็ยุ่งเนี่ย ความจริงก็ทองคำนะข้างนอกอะ ใช่ไหม ข้างนอกก็ทองคำแต่ข้างในทองอะไรเนาะอาจจะเป็นทองแดงนะ นี่เรือนนาฬิกาทำจากไหน
ของใคร อ๋อถวายใช่ไหม
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเรือนนาฬิกาทำในกรุงเทพ ขี่ม้า ฉันรู้ที่ทำ แล้วก็ส่งสวิตบ้างส่งญี่ปุ่นบ้างโรงงานฉันรู้จ้ะ แหมแหมอย่าโกหกพระนะ เองซื้อของไทยมาจากญี่ปุ่น มันเดินทางสองรอบ เออ ความจริงเรือนนาฬิกาส่วนใหญ่ทำจากประเทศเรา เวลามานี่เจ้าของโรงงานเขามาทุกเที่ยว เพราะว่า ในประเทศเราค่าแรงงานถูก ที่มือดีแล้วเลยซื้อไป ที่ยี่ห้อเขากลับมาขายเมืองไทยใหม่ ไทยเราเก่งชาตินิยม ของเราไม่ยอมให้ใครใช้ เรา เราต้องใช้เองใช่ไหมเออ
ที่ไหนก็ตามไปซื้อ
ใช่ ดีไม่ดีไปซื้อเสื้อเชิ้ตอเมริกา อย่างเขาส่งไปมาเลเซียใช่ไหม ที่จังหลนนะ พวกไปจังหลนขนมาเป็นตับ มันผ่านด่านบอกในด่าน ไปดูซะที่อะไรมันควรจะเสียภาษี ก็เก็บภาษีตามระเบียบเพราะว่าคุณโมเกรงใจฉันคุณอาจจะเสียชื่อภายหลัง ด่านอย่างนี้ดูผมไม่เก็บขนมพ่อฐานน้ำมันของไทยครับ ไม่เป็นไรผมไม่เสียชื่อแล้ว ไอ้ด่านมั่นใจ ปรากฏเต็มหลังคารถหมดไทยแลนด์ นี่คนไทยเราชาตินิยมจริงๆนะ ของเราคนอื่นไม่ควรใช้ อย่างไปที่เชียงรายเขาข้ามฝั่งโน้นใช่ไหม ไอ้ฝั่งพม่ามันไม่มีลำไย ก็ซื้อลำไยจากเชียงแม่สายไปเราก็ตามไปซื้อมากินไหม พี่ไทยข้ามไปซื้อลำไยกินมาเป็นแถวแล้วก็ ไอ้คนนี้ชาตินิยมจริงๆ ช่วยกินเก่งนะ จ้ะ เดี๋ยว ยังมีเวลาได้เกือบหกนาทีเดี๋ยวก่อนให้ตามเวลาทุกอย่างไม่งั้นคนก็เดินมาไม่ทันไม่ทัน เอานอนยัง เด็กน้อยคืนหาง่วงนอน ยังยังไม่ง่วงเลย ยังไงนะ ถูกหวยเปล่า ถูกเราถึงไม่ง่วง สงสัยว่าทำไมไม่ง่วงถามถูกหวยเปล่าถูกอย่างนี้ไม่ง่วงหรอก
เอ๊ะรู้ได้ยังไงมันจะออกเบอร์อะไร
จะรู้ได้ตามใจเรานึก อย่างนี้
มาหาบอกเป็นหาได้
เขาเรียกเขาเรียกยานทงเทง เอา ยานยานแปลว่ารู้ไง รู้ตามอารมณ์นึกใช่ไหม แต่ความจริงคนมีลาภมันยังไงก็ถูกใช่ไหม ถ้าไม่มีลาภก็ไม่ถูกอย่างหลวงพ่อชงมาสรุป คนหนึ่งเขาไปขอท่านเขาก็ถูกกันเยอะแยะไอ้เจ้าหลานชายอยู่ด้วยท่านนา ไม่รู้จักจะถูกเขาสักที วันหนึ่งหวังจะสงเคราะห์หลานได้ความจริงเลขหวยเนี่ยพระรู้จริงๆก็พูดไม่ได้
ครับ
ถ้ากระโถนเสร็จสิ้นสะอาดแล้ว เขียนเลขใส่กระดาษตัวใหญ่ สามตัวกับสองตัว ยังขยำขยำสักหน่อยใส่กระโถน ว่าเองเอากระโถนไปล้างที่ไปข้อจริงกระโถนสะอาดแล้ว ที่ว่าไอ้หลานเขาจะอ่านเลขในกระดาษเปล่า ไปไปถึงก็เอากระดาษไปขัดกระโถนเลยถ้าไม่มีปัญหา ตอนขึ้นมาตอนถามกระดาษไปไหนผมขัดกระโถนเปียกหมดแล้วทิ้งไปแล้ว มันบอกเออยังทำนาต่อไปเถอะนะ ไม่ว่าอะไรทำนาต่อไปนะลูกไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปคิดเล่นอย่างอื่น ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอย่างอื่นนั้นมายุ่งใจ หมดเรื่องกัน แต่คนอื่นเขาก็ต้องคิดใช่ไหม ไอ้โถก็สะอาด กระดาษแผ่นกระดาษตะแกบแต่เขียนตัวใหญ่ก็ยุ่งยุ่งต้องใส่ ไอ้เจ้านั่นไปก็เอากระโถนลงน้ำกระดาษขัดกระโถนเรียบเรียบร้อย นะส่งไปเลยนะเดี๋ยวเวลาสองนาทีเสร็จ นี่ ไปรอดไปรอด ใครบันทึกเสียงไว้ก็บันทึกไอไว้ด้วยนะ ให้จังหวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เวลาเหลือนิดหน่อย เออเอาจริงๆนะ เรียกว่ามันก็เอาจริงๆ ญาติโยมพุทธบริษัท ต่อนนี้ไปท่านบรรดาญาติโยมทั้งหลายฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง เรื่องการเจริญพระกรรมฐาน ขอทุกท่านโปรดทราบ ว่าปฏิบัติเพื่อความดับไม่มีเชื้อ คำว่าความดับไม่มีเชื้อก็หมายถึงว่าการตัดกิเลสไม่ให้เหลือเลย แต่การตัดกิเลสนี้ถ้าหากว่าจะจะเร่งรัดในการตัด เป็นอัตตกิลมถานุโยค เครียดเกินไปไม่มีผล ถ้ามีความปรารถนาก็อยากจะละกิเลสให้เร็ว ตั้งใจอย่างนั้นเป็นการสุขานิการโยกไม่มีทางพ้น ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทา คืออารมณ์แบบสบายๆ นี่วิธีจริงๆถ้าพูดมากคงจะเฟื่อง วิธีจริงๆที่การที่เราภาวนากันก็ดี รู้ลมหายใจเขาออกก็ตาม เป็นการฝึกสติสัมปชัญญะให้มีการคล่องตัว สติรู้เอ่อสติระลึกได้สัมปชัญญะสัมปชัญญะมีการรู้ตัว ในการฝึกรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีจิตที่ควบคุม ว่าเวลานี้หายใจเข้าเรารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ ถ้าขณะใดรู้อยู่ตามนี้ถือว่าสติก็ดีสัมปชัญญะก็ดีใช้ได้ หรือว่ารู้คำภาวนาก็ใช้ได้เหมือนกัน การมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ก็เป็นปัจจัยตัดกิเลสได้โดยง่าย แต่ว่าทั้งนี้ทุกคนจะต้องค่อยๆฝึก อย่ารุกรานเกินไป ในอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดให้มีความเข้าใจว่า สมาธิจะเกิดขึ้นได้เพราะศีลบริสุทธิ์ ถ้าศีลสมบูรณ์แบบสมาธิก็เกิดเอง เพราะศีลจะมีได้เพราะหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร ถ้าทำทั้งสองประการนี้มีอยู่ประจำใจ จิตใจก็มีความเยือกเย็น ศีลก็ทรงตัว เมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นสมาสมาธิก็เกิดคำว่าสมาธิแปลว่าความตั้งใจ ตั้งใจจะคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะรู้ลมเข้ารู้ลมออก เวลานี้เราจะรู้คำภาวนา อย่างนี้ที่ว่าตั้งใจ ตั้งใจเพื่อจะรู้แล้วก็รู้ตามนั้น อย่างนี้ที่ว่ามีสติระลึกชาติได้สัมปชัญญะรู้ตัว แต่การทรงอารมณ์แบบนี้ก็เป็นธรรมดาการฝึก ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์เพียงใด ความเผลอย่อมปรากฏกับเราเป็นธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้นหากว่าเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน รู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดี บางครั้งมันเผลอไปไม่เป็นไปตามที่ต้องการก็พึงเข้าใจ ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตที่คบนิวรณ์มานาน ในเมื่อมันเผลอไปรู้ตัวก็ตั้งตนใหม่ทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ช้าอารมณ์ก็ชิน ในเมื่ออารมณ์ชินอยากจะรู้ลมหายใจเข้าออกเมื่อไรรู้ได้ทันที อยากจะรู้คำภาวนาเมื่อไรรู้ได้ทันที อย่างนี้เรียกว่าผู้ทรงฌาน ผู้ทรงฌานจริงๆนะไม่ใช่ไปรู้ทุกเวลานะ รู้แต่เพียงว่าต้องการเมื่อไรใช้สมาธิได้เมื่อนั้น ต้องการเมื่อไรรู้ลมหายใจเข้าใจออกได้ทันที ต้องการเมื่อไรรู้คำภาวนาได้ทันทีโดยอารมณ์อื่นไม่กวนอย่างนี้เรียกว่าผู้ทรงฌาน เบื้องต้นทำศีลให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้นพยายามระงับนิวรณ์จากอารมณ์ใจ วิธีระงับนิวรณ์ก็ไม่ยากคือไม่สนใจกับมันเลย นิวรณ์มีชื่อว่ายังไงบ้างไม่ต้องสนใจ สนใจอย่างเดียวคือรู้ลมเข้าลมออกก็รู้คำภาวนา ขณะใดที่รู้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาโดยไม่คิดอย่างอื่นอย่างนี้ชื่อว่านิวรณ์ระงับ เมื่อนิวรณ์ทั้งห้าระงับอะไรเวลานั้นจิตเป็นปฐมฌานทันที อาการของปฐมฌานไม่ใช่มีอาการสูง อาการของปฐมฌานมีดังนี้คือว่าขณะใดที่จิตภาวนาก็ตามที่พิจารณาก็ตาม จะรู้ลมหายใจเขาออกก็ตาม หูได้ยินเสียงชัดเจนแจ่มใสรู้เรื่องทุกอย่าง แต่ว่าคนพูดมาเราฟังรับทราบทุกหมด แต่ไม่รำคาญในเสียง ขณะใดที่จิตไม่รำคาญในเสียงขณะนั้นจิตเป็นปฐมฌานคือฌานที่หนึ่ง เอาแค่นี้นะ หลังจากนั้นไปเมื่อจิตเป็นฌานอารมณ์ก็สงบมีความเยือกเย็นฌานเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้น ปัญญาก็เกิด คือปัญญาจะเกิดเพราะอารมณ์เป็นสมาธิทรงตัว ในเวลาเหลือเก้านาทีเศษ นี่การเรียนนี่นะแต่โน้นไม่เกี่ยว ก็รวมความว่าตอนนี้ไปก็พูดกันถึงเรื่องปัญญา วันนี้เป็นวันสุดท้าย ปัญญานี่เราจะใครเป็นเครื่องเปรียบวันก่อนพระโมคคัลลาภสารีบุตรใช่ไหม เมื่อวานนี้พระรัฐบาล ปัญญาขั้นอรหันต์อาจจะสูงไปหน่อยแต่ก็ไม่เกินไปนัก วันนี้ลองใช้ปัญญาของผู้หญิงดูบ้าง ให้สู้ได้ไหม ของท่านรูปนันทาเถรี ถ้ารูปนันทาที่มีสององค์ พระนางรูปนันทาองค์หนึ่งพระรูปนันทาเถรีองค์หนึ่งต่างหาก พระรูปนันพระนางรูปนันทาได้เป็นพระอรหันต์ต่อหน้าพระพุทธเจ้า แต่ท่านรูปนันทาเถรีเนี่ยเป็นเป็นอรหันต์หลังจากฟังเทศมาแล้ว ขณะที่ฟังเทศไม่ได้เป็นพระอรหันต์ กลับมาถึงกระท่อมเป็นพระอรหันต์ สำหรับพระรูปนันทาเถรีท่านมีจริยาแบบนี้ คือว่าขณะที่ท่านฟังเทศจากพระพุทธเจ้า ท่านกลับมาพอขณะฟังในฟังเทศแล้วแต่ว่า ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ พอกลับมาถึงกระท่อม ท่านตักน้ำมาล้างเท้า ตักน้ำกระบวยแรกมาเพื่อล้างเท้า น้ำกระบวยแรกลากเท้าลงไป น้ำไหลไปแล้วก็หยุดอยู่คือซึมไปในดินสั้นๆหน่อยนะ ซึมไปในดินใกล้ๆตักกระบวยที่สองมาล้างเท้า น้ำไหลเลยไปหน่อยแล้วก็หยุดซึมไปในดิน กระบวยที่สามตักมาแล้วน้ำไหลเลยกระบวยที่สองไปหน่อยแล้วก็ซึมไปในดิน ท่านก็มีความรู้สึกว่าตามที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง <coughs> นี่กล่าวว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าเราถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าความตายอาจถึงเราวันนี้ไว้เสมอ เมื่อคิดตามนี้ท่านก็คิดว่าน้ำกระบวยที่หนึ่ง เราตักลากเท้าซึมไปหน่อยเดียวน้ำก็แห้ง น้ำกระบวยที่สองตักลากเท้าแล้วซึมเลยไปนิดหนึ่งน้ำก็แห้ง น้ำกระบวยที่สามตักล้างเท้าแล้วเลยไปนิดก็แห้ง น้ำกระบวยที่หนึ่งเหมือนกับคนที่มีอายุในปฐมวัย ยังเป็นเด็กจะต้องตายในเมื่ออายุน้อยๆน้ำกระบวยที่สองเมื่อคนที่ตายในอายุกลางคน น้ำกระบวยที่สามเมื่อคนตายเมื่อมีอายุอายุมากแล้ว พระนางก็เลยสรุปว่าขึ้นชื่อว่าความตายย่อมมีแก่คนทุกวัย จะเป็นเด็กก็ดีเป็นคนวัยกลางคนก็ดีคนแก่ก็ดีย่อมตายได้เสมอ เมื่อคิดอย่างนี้แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย เป็นพระอรหันต์ที่นั่น อย่าไปเรียกว่าพระอรหันต์ก็บวยนะจะลงนรกไปนะเนี่ย คือรวมความว่าบรรดาแต่พุทธบริษัท หากจะลองใช้ปัญญาง่ายๆแต่โจอย่าเร่งรัดเกินไปนะค่อยๆคิด ให้มีความรู้สึกตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสว่าเธอทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ ความตายอาจจะเข้าถึงเราวันนี้เสมอจะได้มีความไม่ประมาท ถ้าคิดว่าเรายังไม่แก่และไม่ตายนี่มันผิด เพราะคนเกิดที่หลังเราตายก่อนเราไปเยอะ รุ่นราวคราวเดียวกับเราก็ตายก่อนเราไปก็เยอะ ท่านที่แก่กว่าเราอาจจะยังไม่ตายเราตายก่อนก็ได้ ให้จงปรารภตัวเองว่าขึ้นชื่อว่าร่างกาย มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เราไม่สามารถจะห้ามและยับยั้งมันได้ในเมื่อความตายเข้ามาถึง ถ้าบังเอิญความตายจะเข้ามาถึงจริงๆถ้าเรายังหวังหวังความทุกข์อยู่ก็จงอย่าเกิดต่อไป ถ้าไม่หวังความทุกข์ก็จงอย่าคิดเกิด คิดตัดมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกหวังนิพพานแต่ที่ในจำเป็นที่ไปในที่เดียว แต่การหวังนิพพานเพื่อความแน่นอน ขอทุกคนจงตัดสังโยชน์สามรายการเบื้องต้น คือหนึ่งสกายทิฏฐิ สกายทิฏฐิตัวนี้ถ้าเป็นสมถภาวนาท่านเรียกว่ามรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าเราอาจจะต้องตาย ถ้าเป็นวิปัสสนาญาณก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย เหมือนกันในเบื้องต้น พระโสดาสกิทาคามีกับมรณานุสตินี่คล้ายคลึงกันเหมือนกัน มีความรู้สึกเพียงคิดว่าชีวิตนี้ร่างกายนี้ต้องตาย ตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีปัญญาเล็กน้อย และมีสมาธิเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ สมาธิของพระโสดากับสกิทาคามีแค่ปฐมฌาน <coughs> นั้นในด้านสกายทิฏฐิจะมีความรู้สึกเพียงว่าชีวิตนี้ต้องตาย เมื่อเห็นว่าชีวิตจะตายจริงก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าคิดว่าถ้ายึดพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี ในเมื่อจิตกุศลเราตายแล้วไม่ลงนรกแน่ พระจะช่วย หลังจากนั้นก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ จิตหวังตั้งถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทสามารถควบคุมอารมณ์ มันก็เผลอบ้างเป็นของธรรมดา ว่าไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าชีวิตนี้อาจจะต้องตาย <coughs> ยึดพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยายามทรงศีลห้าบริสุทธิ์มันจะเผลอบ้างเป็นของธรรมดา แต่จิตหวังนิพพานถ้าเป็นอย่างนี้นะ ถ้าทุกคนหวังนิพพานก็ได้แน่ บังเอิญถ้าตายจากความเป็นคนยังไปนิพพานไม่ได้ ต้องเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม หลังจากนั้นเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วถ้าพระชีอานตรัสฟังเทศครั้งเดียวเป็นพระอรหันต์ ก็หมายถึงไปนิพพานได้ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงวดนี้ ในวันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทใช้ปัญญาเล็กน้อยพอสมควร คิดตามความเป็นจริงว่าหนึ่งชีวิตนี้ต้องตาย สองความตายมีสมรการไปสู่สุคติและทุคติ เราจะไม่ยอมไปสู่ทุคติแน่นอนหวังสุคติเป็นที่ไป การหวังสุคติก็มีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ หลังจากนั้นพยายามรักษาศีลให้ทรงตัว ใหม่ๆเป็นเผลอบ้างอะไรบ้างก็เป็นของธรรมดาพยายามควบคุมกำลังใจเข้าไว้ ตั้งใจตั้งไว้เฉพาะพระนิพพานจุดเดียว นี่ขอย้อนต้นนิดสำหรับญาติโยมพุทธบริษัท ที่ไม่เคยปฏิบัติไปก่อน วันนี้นะ ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ ไอ้ญาติโยมทั้งหลายเคยปฏิบัติมาจากสำนักอื่น ใช้คำภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตามอย่างไหนคล่องได้โปรดอย่าเปลี่ยนใช้อย่างนั้นเป็นปกติ เพราะถ้าขืนเปลี่ยนจะเป็นการขึ้นต้นใหม่จิตที่วุ่นวาย ต่อนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน